สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รัศมีจะมาคุยเรื่อง เก่าแล้วนะคะ รัศมีมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพร พรชอบดูดวงกับรัศมีทุกวัน รัศมีเป็นหมอดูไพ่ยิปซี พรก็ชอบมาดูเรื่องเกี่ยวกับคนรัก เกี่ยวกับความรัก ก็พรจะมาถามเรื่อง แฟนของเขา ว่ารักเขาไหม ซึ่งพรเขา ไปรักผู้ชายคนหนึ่ง แต่เขามีภรรยาแล้ว แต่ผู้ชายคนนั้นอายุมากแล้ว มารักกับพร ทีนี้ ก็พรเขาก็เคยแต่งงานเหมือนกัน แต่เขาก็เลิกกับสามี เขาก็มีลูกหนึ่งคน ลูกก็โตเป็นสาวแล้วกำลังเรียนหนังสือ ทีนี้พรก็ชอบมาดูดวงไพ่ยิปซี มีอยู่วันหนึ่งนะคะ พรเขาถามว่า ฉันจะอายุ อีกกี่วันจะตาย ทีนี้รัศมีบอกไม่ได้ ดูแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ทำนายให้เธอ เขาก็บังคับให้ดู เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเธอไม่ดูเธอไม่ใช่เพื่อนฉัน รัศมีก็ให้เขาสับไพ่ ทีนี้ก็ทำนายตามไพ่ ซึ่งในไพ่น่ะ มีแต่ไพ่ที่พรดึงมา ออกมาไพ่ไม่ดีเลยสักใบ แล้วก็มีไพ่เด็ด ไพ่สุดท้าย รัศมีก็บอกว่า พรเอ้ย พรุ่งนี้เธออย่ามาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ฉันเป็นห่วงเธอ ขอให้เธออยู่บ้าน ขอให้เธอไปทำบุญ พรบอกว่าอะไรรู้ไหมคะ บอกว่า ไม่เป็นไร ก็แค่นอนลงศพ รัศมีบอกไม่ได้อย่าพูดแบบนี้ให้ถอนคำพูด รัศมีก็บอกว่าขอภาวนานะให้เธอปลอดภัย พรบอกว่าอยากไปนอนลงศพ คือรัศมีดูดวงให้เขาวันนี้นะคะ สมมุติว่าวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ ก็จะถึงวันที่เขามีเคราะห์ พอถึงวันนั้นที่ครบกำหนดที่รัศมีบอกว่า ช่วงประมาณตีสอง พร จะมีคนมาทำร้ายร่างกาย ตอนนั้นรัศมีก็วันที่พรจะเสียชีวิต รัศมีไม่ได้ดูดวงให้พรแล้ว รัศมีก็ ไปดูดวงให้คนอื่น วันนั้นรัศมีก็เดินผ่านต้นโพ ก็เห็นพรหน้าดำมากเลยค่ะ แล้วพรก็ไม่คุยกับรัศมี แล้วรัศมีก็มอง พรก็ไม่มอง พรก็ก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว ทีนี้ เชื่อไหมคะ วันนั้น ช่วงประมาณตีสอง มีคนมาบอกว่า พรถูก คนทำร้ายร่างกาย แต่ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร ก็พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ วิญญาณของพร ก็สิงอยู่ในใต้ต้นโพ ก็อยู่ในต้นโพนี่แหละแต่ไม่ใช่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นโพก็มีตำลึงมาคลุมอยู่ ก็ ต้นโพตรงนั้นเวลาใครเดินผ่านก็จะเห็น พรยืนอยู่ ทีนี้ รัศมีก็เคยเห็น แต่พรก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ปัจจุบันต้นโพต้นนั้นเขาตัดทิ้งแล้วนะคะ ก็ วิญญาณพรก็คงจะไปสวรรค์แล้วนะคะ ก่อนที่พรจะไปสวรรค์เมื่อไม่นานเนี้ย พรก็ มาส่งกระซิบบอกว่าให้รัศมีร้องเพลง เกี่ยวกับอะไรคนรัก ที่ว่าวิญญาณต้นโพ ก็ รัศมี ไม่อยากให้ใครมาดูดวงมาถามเกี่ยวกับความเป็นความตายเลยนะคะ เพราะว่า ถ้ามาถามเรื่องนี้แล้วมันจะอาถรรพ์ สงสารพรมากเลย ไม่รู้ว่าใครทำพร ก็วันนั้นพรเขา หน้ามืดมากเลยแบบหน้าดำคล้ำเครียด